สวัสดีครับเฮียโค้วมาอีกแล้วครับ เฮียโค้วบรรยากาศหนองพานมาครับเมื่อวานนี้มีงานนะครับ ลอยกระทง พาป๋าพาแม่ไปดูครับอ่าร้องเล่นเต้นรำนะครับ มีงานหลากหลายนะครับ ที่หนองพานนะครับ มีวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดครับ พอดีลูกสาวไปเต้นแดนเซอร์ โรงเรียนส่งนะครับ นะครับโรงเรียนพนมดุลสารคามส่งไปช่วย มีรำวงย้อนยุคนะครับ งานมีรำวงย้อนยุคมีแม่ค้ามากมายนะครับ ใครต้องการไปเที่ยวก็เชิญนะครับพอดีเพื่อนกันสอต่อนายกแจกรางวัลนะครับมาเปิดนี่ประกวดมีงานประกวดนางนพมาศนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลากหลายนะครับ ตัดสินที่ยี่สิบเจ็ดครับวันนี้ยี่สิบห้าวันแรก ประกวดวันแรกยังครับยังไม่ตัดสินเขาบอกจะตัดสินวันที่ยี่สิบเจ็ดอ่า ลูกสาวก็มาเป็นหางเครื่องนักร้องมีการแสดงนะครับ พนมดุลโรงเรียนพนมดุลยุทธยาส่ง นะครับ โชว์ นี่ครับลูกสาวก็มาเต้นรำนะครับ แดนเซอร์นะครับท่านใดต้องการ อยู่ใกล้ๆหนองพานก็เชิญนะครับพนมสารคาม เพื่อนสทบอกบอกต่อให้หน่อยได้ครับเขาบอกต่อครับ มาเที่ยวได้ครับดูบรรยากาศนะครับน่าเที่ยวก็เชิญนะครับอยู่ยังไม่อยากไปเที่ยวไกลก็เชิญนะครับ ตลาดพนมสารคามเพื่อนๆตลาดพนมสารคามเชิญได้นะครับ หนองพานครับใกล้ๆเทศบาลพนมสารคามครับ นี่ครับดูบรรยากาศน่าเที่ยวไหมครับเชิญได้นะครับย้อนยุคก็มีนะครับ มีนักร้องลูกทุ่งนะครับ แดนเซอร์ พนมดุลสารคามครับใครต้องการเชิญได้นะครับ ไปเที่ยวได้อยู่ใกล้ๆครับ มียี่สิบห้า ถึงยี่สิบเจ็ดครับเมื่อวานที่เขาไปยี่สิบห้าวันนี้ยี่สิบหกยังมีอยู่ครับ เห็นกระซิบบอกวันนี้จะมีประกวดนพมาศเด็กครับ เชิญได้นะครับท่านใดไม่มีที่เที่ยวเชิญได้นะครับ ที่หนองพานครับสวัสดีครับ